ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมพบเจอกับชัดชัยพากินนะครับผมนะฮะ วันนี้ชัดชัยก็นะครับจะพามาทำนะ ต้มยำนะครับผมเป็นต้มยำปลานะครับ จะมีปลาอยู่2ประเภทนะครับผม ผมก็มา เตรียมน้ำต้มนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เนื่องจากผมไม่มีมะขามผมก็เลยเอา ยอดมะขามใส่นะครับให้มันเปรี้ยวนะแล้วก็ มี มะเขือเทศนะครับผมมะเขือเทศแล้วก็มีเกลือนะครับ ก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับผม ส่วนปลาเรานะครับ ปลาก็จะมีปลานิลนะครับผม ปลานิลแล้วก็ ปลาอะไรนะปลาทะเลนะฮะ คุ้นๆอยู่ <laughs> นะครับ เป็นเหมือนปลาเก๋านะครับน่าจะเป็นปลาเก๋านะครับผม ที่เขาไปทำปลาราดพริกนะครับใช่เลยเนี่ย หางแข็งๆนะครับผม เดี๋ยวเรามา สับเลยดีกว่านะครับผม หม้อต้มเราใช้เป็นเตาโบราณนะครับเป็นเตา เขาเรียกว่าเตาเศรษฐีนะครับนะแต่ไม่ใช่เศรษฐีหรอก เตาบ้านๆเรานี่แหละนะครับผม หนึ่งนะครับ สับเลยดีกว่าครับผม ว้าว โทษทีครับ 3ชิ้นก่อนเนี่ย ครับผม หม้อเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เราดูกันต่อไปครับต่อด้วยนี่เลยครับ ปลาเก๋านะครับผมนะ คนเก๋าจะต้องกินปลาเก๋านะครับผม เดี๋ยวมาสับกันเลยครับผม โอเค ผมก็ใช้เป็น ปลาเก๋าครึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปลานิลนะ1ตัวนะครับผม เพราะว่าคงกินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาล้างปลาก่อนครับ เดี๋ยวเราก็เอาปลาไปล้างนะครับ น้ำต้มเราเดือดแล้วนะเรามาชิมดูก่อนนะ ผมจะเป็นคนที่แบบ ชอบชิมน้ำต้มก่อนนะครับค่อยเอาปลาลงนะ ว่ามันเปรี้ยวไหมนะครับคือ ให้รสชาติมันแบบจัดจ้านก่อนนะครับให้มัน เปรี้ยวนัวจะหน่อยก่อนนะร้อนๆ โอเค ปลาลงเลยครับผม นี่เราทำแบบบ้านๆนะครับบรรยากาศบ้านๆฝนตกนะครับผม นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Profile หรือว่า เพจนะครับผมเพจก็จะเป็น ชัชชัยป้องเทพนะครับนี่เลยนะฮะ นี่ เรามาปรุงกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันครับผม เนื่องจากการชิมเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ก็จะมีรส เปรี้ยวนะ ขาดนัวนะครับแล้วก็เติมผงนัวไปเลยนะครับผม ใส่น้อยแซ่บน้อยครับผมใส่เยอะแซ่บเยอะครับผมนะ ตามด้วย น้ำปลานะครับผม น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อนะครับผม ของเขาอร่อยนะครับผมของเขาดีจริงนะครับนะ ว่างๆก็ ช่วย ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาให้ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันครับ รับงานครับผม แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมนะฮะว่ารสชาติจะมีรสแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้วนะครับผม เนื้อปลาเก๋านะครับจะแน่นมากนะครับ เป็นปลาที่เนื้อแน่นมากนะครับเนี่ย ใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะครับผม กลมกล่อมนะครับ เปรี้ยวนัวนะ หอมนะ ผมไม่อยากใส่พริกนะครับเพราะว่ามีคนแก่เขากินด้วยนะครับของ เขาไม่ชอบรสชาติเผ็ดมากนะครับ ชิมหลายคำขนาดนี้ เอาข้าวมากินเลยดีไหม <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ หอมแดงด้วยนะครับผมเพิ่มความ หอมแล้วก็ ทำให้น้ำซุปออกหวานนิดนึงนะครับโอเคมาเลย เราก็มาตักใส่ถ้วยครับผม นี่เลย แกม ปลานิลด้วยนะ ต้มยำเมนูต้มยำปลานิลนะ เพื่อนเกลือต้มยำเพื่อนเกลือนะปลานิลกับปลาเก๋านะครับนะ สายพันธุ์หนึ่งอยู่น้ำจืดสายพันธุ์หนึ่งอยู่ น้ำเค็มนะครับผม โอ้ จะชอบกิน หอมแดงมากนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่ ใบมะกรูดตักใส่ถ้วยหน่อยให้มันหอมๆนะ ข่าด้วยนะครับนี่นะ ก็จะมียอดใบมะขามอ่อนด้วยนะครับผม เนี่ยหาง ดูแค่หางรู้เลยนะครับหางปลาเก๋านะ คนไม่ค่อยเก๋านะครับผมนะ แต่ปลาเก๋านะครับผมครับ แล้วเรามาชิมกันนะครับผม แล้วก็ได้เวลาทานข้าวนะครับผม เรามีน้ำพริกป่นกบด้วยนะครับผมนะ ต้มยำปลานิลป่นกบนะครับผมผักเราก็จะมีหน่อไม้นะครับ มีมะระนะครับแล้วก็ กระถินนะครับผมนะ ตัวนี้อร่อยมากนะครับ บอกได้เลยนะว่าสุดยอดนะครับ ว่างๆก็ลองไปทำกินดูนะครับผมนะ สุดยอดนะ เรามีเพื่อนมาด้วยนะครับ เลี้ยงเหมือนไก่น้อยเลยครับผมนะปล่อยให้เขาเดินแบบสบายนะครับ ทั้งที่จริงเวลาเรานะ เราจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนกพวกอะไรนะ ผมว่าปล่อยเขาธรรมชาติดีกว่านะให้เขาบินโฉบไปโฉบมาอยู่ใกล้บ้านเรานี่แหละนะครับแล้วก็ นอนฟังเสียงเขานะ เขาก็จะขันให้เราฟังนะ กุ๊ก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 อะไรเงี้ยนะ ผมว่ามัน เลี้ยงแบบธรรมชาติมัน เราไม่ได้ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไงผมว่ามันจะได้บุญมากกว่านะ เราก็ตอนเช้าเราก็เอา ข้าวสารนะครับเอาข้าวสารโรยให้เขานะครับ เดี๋ยวมาชิมคำโตๆกันครับผม นี่เป็นเนื้อปลาเก๋านะครับเนื้อแน่นมากนะครับโอ้โหนะ มันจะมีเกล็ดแข็งๆที่หางของเขา นะครับ เวลาให้เด็กนะครับ <coughs> เวลาเราทำกับข้าวให้เด็กกินนะครับ ระวังติดคอเด็กนะครับ เกล็ดของพวกปลาเก๋าพวก มาเป็นฝูงเลยครับเนี่ย บางวันเป็น10ตัวครับ12 13ตัวบางวันนะ เลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลยนะครับ มาชิมเนื้อปลานิลครับ หอมแดงกันด้วยอ่ะ มาแล้วครับ ปลานิลกำลังจะเข้าปากแล้วครับผม ป่นกบ โอ้ เป็นอาหารอีสานที่แซ่บมากนะครับป่นกบ กินกับกระถินนะครับ ยอดนะ เมนู วันนี้ ชัชชัยแนะนำ ป่นกบนะ น้ำพริกป่นกบก็ ต้มยำ สองเกลอนะครับ ปลานิลกับปลาเก๋านะครับ ตัวหนึ่งเป็นปลาทะเลตัวหนึ่งเป็นปลาน้ำจืดนะครับ วันนี้ชัชชัยพากินนะครับผมนะ เมื่อวานนี้พาจวดแล้วนะครับผมนะครับวันนี้พากินนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามชัชชัยปองเทพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ พบเจอกัน EP หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย